แล้ว
ดูแล้วคนเล่นเยอะ
เออ เจงเขาเรียกเราไม่ไปเหรอ
กลางขานี่
ฮะ ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ ตัวเองชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง
ตัวเองชื่ออะไรครับ ตัวเองชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ไม่ไปไหนละ เขาเรียกแล้ว <laughs> ไม่ยอมไปอ่ะเจ้าของหันมาตามแล้วเนี่ย เองเจ้าของเรียกแล้ว
กลับมาหันหน้ากลับมา มา
เอง เองชื่ออะไรอ่ะ
อ่า
เองไม่ไปหาเจ้าของเหรอ
หันหันแล้วหันเดินกลับมา
ไปหาเจ้าของเหรอ
อ่า
ไม่คุยกับเจ้าของแล้วเจ้าของเขาเรียกแล้ว
ต้าจัดกระโปรงดารี่ด้วย
ไปหาเขาสิ
อ่าใช่
ไม่ไปเหรอ
อ่าโอเคเดินกลับมา
เจ้าของเรียกแล้วนะ ไม่ไปเหรอ เตง เตงชื่ออะไรครับ เตงชื่ออะไรครับ อ้าเตงชื่ออะไรครับ
โอเคมา
ไม่ไม่คุยกับเขาเลยอ่ะ ฮัลโหล เป็นนกแก้ว
ไปเรื่อยๆเหยียบไม่เหยียบ
หลงทาง
ไม่ไล่ไปไปธรรมชาติ อ้อ